นี่ เหนียวแล้วก็ยิงดู หนึ่งลูก สิกแรงมาก นี่ดีดปอกเข้าไป มันก็จะเหมือนแก๊ปนั่นแหละ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เราจะเอาโมเดล ยางของเล่นมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ตัวนี้ก็คือ หักลำจิ๋วบ้านๆ โมเดล The Ranger ระบบคัดปอกอะไร ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายระบบให้ดู ระบบก็คือ The Ranger หักลำ มีระบบไกสองชั้น เนี่ย ใครสนใจก็สั่งได้ครับทาง Shopee เห็นพี่เขามีขายอยู่ น่าจะออกแบบระบบ สาม ดี Point ระบบ สาม ดี พิมพ์ สาม ดี มั้ง รูปลักษณะรูปทรงสวยมาก เดี๋ยวติดตามเลยครับ ผมจะทำโมเดลเหล็กให้ดู ก๊อปตัวนี้ แต่ว่าจะใช้กับลูกแม็กบ้านๆ จะทำตัวนี้น่าจะเป็นโมเดล สามแปด ดูจากลักษณะลูก ดู ผมจะใส่ลูกให้ดู ปลดล็อกแล้วก็ ปึ๊บ นู่น ดีดไกลมาก ดีดปอก แล้วก็สิ่งที่ให้มาก็จะเป็นรูป ลักษณะนี้ แล้วก็จะมีแก๊ปมาให้ ลูกแก๊ป ของเล่นเด็กนั่นแหละ เนี่ย เป็นวงแก๊ป เหมือนเราเล่นสมัยเด็กๆ เขาก็จะให้ใส่เข้าไปตรงรูเนี่ย เอาไว้เล่นแก้เหงาได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู แล้วก็ยัดเข้าไปตรงรู เดี๋ยวจะไปลองยิงให้ดูครับ ก่อนจะไปยิงผมจะมาอธิบาย ระบบให้ท่านผู้ชมได้ดู ระบบก็เป็นพลาสติก โพลิเมอร์ทั้งสุดเลย มันจะไม่มีเหล็กนะ ตัวนี้ถ้าเป็นเหล็กผิดกฎหมาย เหล็กก็แค่จะมีแค่น็อตกับหมุดเฉยๆ หมุดตัวนี้ก็เป็นยาง มีก็มีแค่นี้ที่เป็นเหล็ก นี่ ดูลักษณะสวยครับ ตรงรู โมเดลมันจะเป็นโมเดล สามแปดจุดสามแปด ระบบเขาก็เวลายิงก็เหนี่ยวนกขึ้นมาแล้วก็สับ ถ้าเราไม่ยิงก็ปล่อย แต่ว่าเวลาจะเอาลูกออก แล้วเราจะหักออก มันจะไม่ได้ มันจะคาเข็มแทงชนวน ตัวนี้เราก็ต้องดึงมาให้มันอยู่ไกลชั้นที่กับชั้นที่หนึ่ง มันก็จะเหนี่ยวเข้า safety อัตโนมัติ เหนี่ยวไม่ได้ แล้วก็ป้องกัน ถ้าเป็นโมเดลจริงป้องกันเวลานก เราไปโดนนกอะไรไปแทงเข็มแทง เวลาเรา มันจะ safe safe อัตโนมัติ เหนี่ยวไม่ได้อะไรไม่ได้ ตรงนี้ เวลาเราจะยิงก็ขึ้นนกมาให้จำ แล้วก็เหนี่ยว พุ่ง แล้วก็ดึงนกขึ้นมา ปุ๊บ ปลด แล้วก็ดีดตุ๊บ เดี๋ยวผมจะดีดลูกให้ดูอีก เวลาเราจะหักก็นี่ บีบนิดนึง เอาเข้าไประบบเขาดีมากนะ คนออกแบบแนวคิดที่ว่าสุดยอดเลย ระบบดีมาก ปึ้ม นี่ เวลาเราจะยิงเราหักไม่ได้นะ มันจะโดนเข็มแทงชนวน เราต้องเหนี่ยวนกขึ้นมานิดนึง ตึ๊บ นี่ แล้วก็ดีดใจ ปิ้ว นู่น <laughs> ไกลมากเลย ดีดปอกตาแตกเลยเขาเรียกว่า นี่ เดี๋ยวผมจะไปเฮดให้ดูครับ เป็นยังไงผมจะเฮดให้ดูสักสี่นัดดู ระบบเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมครับ เทสต้องเฮดอยู่ที่หลังบ้าน เพราะว่ากลัวมันเสียงดังเกินไป อยู่ที่ชุมชน เดี๋ยวติดตามด้วยกันครับ ตอนนี้ลูกผมก็ใส่แก๊ปเข้าไปหมดแล้ว ย้ำเตือนนะครับว่าตัวนี้คือโมเดล ไม่มีลูกมันเป็นพลาสติกทั้งหมด ไม่เป็นอันตรายไม่ผิดกฎหมาย นอกจากที่ว่าเราจะไปทำเป็นโมเดลเหล็ก ที่ยิงลูกจริงได้ เดี๋ยวผมจะใช้ยิงให้ดู มันก็อาจจะเลอะๆหน่อยมาที่หลังบ้าน นี่ เหนี่ยวแล้วก็ยิงดู หนึ่งลูก เสียงแรงมาก นี่ดีดปอกเข้าไป มันก็จะเหมือนแก๊ปนั่นแหละ ลูกที่สอง ใน ไม่แตกลูกสอง ลูก ลูกที่สองไม่แตก โอ้แก๊ปหลุบมากนะนน ดีดออกไป ใส่ลูกที่สามดู นี่ แตกนะ พู ดีดปอก เอาแก๊ปหายไปไหนลูกหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะลองลูกสุดท้ายแก๊ปหายลูกหนึ่ง ดูนะครับวิธีใส่ลูก หักมาแค่นี้ก็พอ นี่ ใส่ลูกเข้าไป อืม นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ ดูสิครับ พิ้ว สวยมากครับ ก็เป็นอันว่า ใครสนใจก็ผมจะแตะลิงก์ไว้ให้ครับ หรือว่าอยู่ที่ติดผลิตภัณฑ์ก็ได้ ตัวที่ติดแพ็คผลิตภัณฑ์ที่ Shopee ถ้าติดไม่ได้ผมจะแตะลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิป เนี่ย โอเคครับ ใครอยากได้มาเล่นแก้เหงาก็ ไล่นกไล่หนูก็ได้นะ ก็กดสั่งได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามให้ด้วยครับ เดี๋ยวดูคลิปหน้าผมจะทำโมเดลเหล็กให้ดู คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ